สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะมื้อนี้กะมาพบกับน้ำเชียกับเก่ามาเชียวันที่ 7 กันยายน 66เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ อากาศฮ้อนมากค่ะท่านผู้ชมฮ้อนถอยอีกกัน ฮ้อนหลายค่ะท่านผู้ชมเอาค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้ขาดบ่ได้เด้ค่ะ ตัวประกอบ ตัวเด่น ไปประกอบกับทุกสำนักค่ะท่านผู้ชมแต่ว่างวดว่าหันเพิ่นหลุดเนาะค่ะแม่เพ่นค่ะแม่เพ่นศรีสะเกษค่ะท่านผู้ชมเพิ่นว่าปีหนึ่งสิหลุดอยู่วังสองเทียนี่ล่ะน้ำเชี่ยค่ะปีหนึ่งจะหลุดอยู่สองเทียค่ะท่านผู้ชมเลขเด่นแม่เพ่นค่ะท่านผู้ชมค่ะขาดบ่ได้ต้องเอามาประกอบแล้วก็ประกบกับอีกสำนักอื่นค่ะ เพื่อจะให้ แตกสองตัวสามตัวเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นเป็นสายบนแต่ว่าแม่เพิ่นว่าบางเทียก็ลงลางที่น้ำเชี่ยค่ะก่อนอื่นสิไปรับชมรับฟังตัวเลขของแม่เพ็ญศรีสะเกษน้ำเชี่ยก็ขอขอบพระคุณแม่ที่เพิ่นส่งแนวทางให้น้ำเชี่ยส่งต่อพี่น้อง FC เบิ่งเป็นแนวทางเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ อากาศดีดีแต่ว่าแห่งฮ้อนค่ะ เบิ่ง ค่ากะงามเนาะ เริ่มสีเขียวแล้วค่ะท่านผู้ชม ถอยมาก่อนค่ะเพราะว่า โทรศัพท์มันถูกแดดฮ้อนคักค่ะเดี๋ยวมันจะดับอีกค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ตัวเลขแม่เพ่นงวดนี้ น้ำเชี่ยย่านเพิ่นลงลางค่ะท่านผู้ชม ค่ะย่านเพิ่นลงลางอันใดก็บ่แน่บ่นอนแต่ว่าอันนี้เป็นความรู้สึกของน้ำเชี่ยค่ะเพราะว่าเลขแม่เพิ่นว่ามันเคยลงลางอยู่ค่ะน้ำเชี่ยก็เลยเว้าให้พี่น้องฟังค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะได้รับข้อมูลมาก็ต้อง แจกแจงแฟนคลับเนาะค่ะให้ทราบค่ะเดี๋ยวเพิ่นสิถามว่าน้ำเชี่ยเพิ่นสิไปลางได้บ่ ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะงวดว่าหันแม่เพ่นกับ แม่
ทางเหนือ
ทางเหนือ เพิ่นหลุดค่ะท่านผู้ชมแต่ว่า แม่เพ่นไปลาง
อืมแม่น
ค่ะ แม่
หนึ่งเนาะเพิ่นได้หกกับหนึ่ง
ค่ะแม่เพ่นไปลางเห็นบ่ไปแล้วเห็นบ่เฒ่า
ไปล่างแล้ว
เห็นบ่ไปลางแล้ว ค่ะ แต่ว่าน้ำเชี่ยทำสถิติของแม่บนเนาะ
ครับ
มันก็ต้องเขียนกากบาทผิด
แม่นถือว่าหลุดกับบนเป็นบนครับ
ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมน้ำเชี่ย อธิบายให้พี่น้องแฟนคลับได้ทราบค่ะแต่ว่าน้ำเชี่ยกะ เอาแม่บนไว้ค่ะเอาเดี๋ยวก่อนสิไปเข้าเรื่องค่ะท่านผู้ชมให้แฟนคลับที่เพิ่นรอคอยได้มาแล้วเด้อค่ะเดี๋ยวน้ำเชี่ยลงให้ทีละสเต็ปค่ะได้มาแล้วค่ะท่านผู้ชมได้มาแล้วเดี๋ยวน้ำเชี่ยลงให้เด้อค่ะบ่แน่อาจจะเป็นพรุ่งนี้เนาะค่ะ อันนี้ก็ได้มาแล้วเด้อค่ะ เลขล็อกล่างผู้ใหญ่ส่งให้ค่ะท่านผู้ชมมางวดแรกกะหมานเลยเนาะ
ครับ
ค่ะน้ำเชียถือว่าเจ้าถือว่าเขาบ่เถาะ
ถือว่าเข้าเด้ครับพี่น้องเนาะ
เนาะ
ครับ
ค่ะบ่มันลางคือลางเนาะเถาะ
แม่น
ถึงว่าจะออกตัวกลับก็สร้างค่ะท่านผู้ชมเลขมี7คู่กลับก็14คู่เนาะเถาะ
ครับ
ค่ะก็เบิ่งทุนกำไรเจ้าของเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะค่ะ มาแล้วค่ะ นี่มื้อนี้สิมาชี้แจงให้เบิ่งพี่น้องว่าน้ำเชีย ปล่อยเลขเด่นพี่ประกายกับพี่ต้อยไปแล้ว เป็นหยังคือนานประกบให้เบิ่งแท้ หม่องอื่นเอาไปประกบแล้ว
<chuckles> ครับ
<laughs> ขอบคุณแฟนคลับน้ำเชียเด้อค่ะท่านผู้ชมให้เพิ่นเอาไปโลดค่ะ
คือว่าแล้วเนาะ ครับ
เป็นสะพานบุญค่ะท่านผู้ชมว่าตั้งแต่ ตัวเลขนี่ พี่ประกายกับพี่ต้อยเพิ่นก็บ่ได้ อนุญาต
ครับ
ให้ผู้อื่น ไปซัก เป็นชื่อเพิ่น ค่ะ แต่ว่าก็ห้ามกันบ่ได้ค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าก็ห้ามบ่ได้ค่ะ
ครับ
น้ำเชียก็เห็นอยู่ เพิ่นก็ไปลงหลายช่องหลายหม่องเนาะค่ะแต่ว่าพี่ต้อยกับพี่ประกาย
ครับผม
เพิ่นก็ฝากความมาค่ะว่าบ่ได้ให้ช่องใดทั้งสิ้นให้แต่น้ำเชียกับเก่ามาเชีย
ครับ
ชี้แจงอันนี้นี่น้ำเชียชี้แจงให้แฟนคลับได้ทราบเด้อค่ะ ค่ะ เพิ่นให้ สองช่องผัวเมียนี่ค่ะ แล้วก็ เลขมันเข้าดี แต่ก่อนเลขเพิ่นก็เข้าแต่ว่าน้ำเชียมาประกบให้พี่น้องนี่ล่ะมันเริ่มดัง
แม่น <chuckles> ครับผม
แม่นบ่เฒ่า ค่ะ
เพิ่นก็อยู่ไผอยู่มัน แต่ว่าเพิ่นก็เข้า กันครับผม
เพิ่นก็เข้ามา7-8งวดเลยดิค่ะ
แม่น
ระวังงวดนี่เพิ่นจะเป็นคือจังงวด605นะคะค่ะโอ้ยเว้าไทยขอโทษค่ะ
<chuckles> ว่าแม่กทม.
ลื มอันมันติดแม่กทม
<chuckles> นะคะ <chuckles>
แม่น้ำเชียบอกกับแม่จนติดค่ะ
อืม ครับ
ระวังงวดนี่พี่ประกายกับพี่ต้อยสิไปเหมือนงวด605ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
คืนนี้เจอกันพี่ต้อยกับพี่ประกาย น้ำเชี่ยสิมาเว้าชี้แจงให้ฟังค่ะ เพราะว่าเลขเพิ่นมันไปส้นกับเลขดับ แล้วมันจะเป็นคือจังงวด605ค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวน้ำเชี่ยสิ ก็จะบ่เอาข้อมูลออกมาให้พี่น้องเบิ่งหลาย จะเฮ็ดเป็นแบบว่าคร่าวๆ คือ
เพิ่นแนะนำมา
เพิ่นแนะนำมาค่ะท่านผู้ชม
ครับ
คันออกไปหลาย เพิ่นก็เอาไปเฮ็ด คือพี่น้อง FC แคปมาให้น้ำเชียเบิ่งนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เอาบ่เป็นหยังค่ะท่านผู้ชม บ่มี จักเม็ดดอกค่ะท่านผู้ชมที่เพิ่นว่าน้ำเชียแฟนคลับน้ำเชียถามเพิ่นคือบ่ให้เครดิตน้ำเชีย คันน้ำเชียเอาเลขของเซียนมาตรงกับของที่ว่า น้ำเชียบ่รู้เนาะค่ะ โดนด่าตลอดเฮาเนาะบ่เป็นหยังค่ะท่านผู้ชมเป็นสะพานบุญเนาะค่ะเฒ่ามาเบิ่งบาดนี้
ครับ เริ่มต้นที่
ค่ะ เดี๋ยวเด้อเฒ่าอันนี้ นี่ค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเด้อ มื้อแลงเจอกันเด้อค่ะกับพี่ต้อยเดี๋ยวน้ำเชี่ยเอาข้อมูลอาจจะสลับตำแหน่งหรือว่าอาจจะมีตัวเพิ่มเข้าไปให้ค่ะ เพราะว่าตอนนี้น้ำเชี่ยได้รับข้อมูลจากผู้ใหญ่เพิ่น สายแข็งเพิ่นค่ะ มันดับค่ะท่านผู้ชม ดับ น้ำเชี่ยก็เสียเลขดับอยู่ ค่ะ
<laughs> ยังว่าอยู่ดับสองสำนักความเนาะ
อีหลี ค่ะ ดับก็ต้องเอาอยู่
ครับ
เอาคือเก่าหั่นแหมเฒ่า
แม่ก็ต้องเอาไว้จักหน่อย
ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม แม่ทางเหนือเมื่อกี้โอ้แม่เพ็ญเพิ่นไปล่างค่ะ นี่ค่ะ งวดนี้
ครับ นี่แหละครับ
เดี๋ยวให้เพิ่นเบิ่งตัวใหญ่ก่อน งวดนี้แม่เพ็ญศรีสะเกษเพิ่นได้2กับ5ค่ะ2กับ5คันสิไปบน น้ำเชี่ยสิตัด2ถิ่มส่วนตัวน้ำเชี่ยเด้อค่ะท่านผู้ชม2มากะสร้าง สำหรับน้ำเชี่ยเด้อค่ะสำหรับน้ำเชี่ยค่ะท่านผู้ชมต้องขอโทษขออภัยแฟนคลับค่ะ เพิ่นมัก2ก็เอาเลยค่ะ ดวงใครดวงมันเนาะเฒ่า
ครับ
<laughs> แต่ว่าน้ำเชี่ยก็จะประกบคือค่ะท่านผู้ชม อันในการที่ว่าเฮาไปซื้อจังซี่นะ
แม่น
ค่ะสิประกบคือเก่าให้พี่น้องหั่นล่ะค่ะ นี่ค่ะ แม่ทางนี้สถิติที่น้ำเชี่ยเริ่มตามมาเนาะ
แม่เพ็ญครับ
แม่เพ็ญขอโทษค่ะ เพิ่นไป1เนาะเฒ่าล่าง
ระวังล่างนี่นะครับ
ค่ะ น้ำเชี่ยเฮ็ดสถิติบนก็ต้องหลุดเนาะ
ครับ
ค่ะ งวดว่าหันเพิ่นส้นกัน6ดิเฒ่านั้น มันบ่มา ค่ะแล้วงวด นี่เพิ่นส้นกัน2ตัวเลยค่ะท่านผู้ชม ชนกัน2ตัว ตามมาเพิ่นก็บ่ค่อยไปล่างเดิเฒ่า
แม่นแต่ว่าที่ผ่านมาเพิ่นก็ชนกันอยู่นี่เนาะ
แม่น
ชนกันก็มาอยู่7ก็ชน7 4ก็ชน4
เพิ่นสิเห็นบ่เนาะเห็นอยู่ดอกเนาะค่ะ
ครับ
นี่ค่ะท่านผู้ชม ให้พี่น้องเบิ่งง่ายๆสะอาดตานี่ค่ะ น้ำเชี่ยย่านแม่สองแม่นี่ สองสำนักนี่ เพิ่นไปล่างแม่ค่ะ
กันล่างไว้นำ
ย่านเพิ่นไปล่าง
ครับ
แต่ว่าแม่ทางเหนือ พี่น้องสิถามว่าเพิ่นไปล่างบ่ไปค่ะท่านผู้ชมเพิ่นไปอยู่ ค่ะเพิ่นไปล่างอยู่ค่ะ แต่ว่าที่น้ำเชี่ยตามมานี่ก็เฮ็ดสถิติบนเนาะ
ครับ
ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม
วันนี้ได้2กับ5คือกันได้ครับผมกับแม่เพ็ญเอาแม่ทางเหนือเนาะ
ค่ะ
ครับ
2กับ5คันพี่น้อง มักบนก็จัดโลดเด้อค่ะ ส่วนตัวของน้ำเชี่ยวิเคราะห์มาแล้วก็ ย่านเพิ่นไป ล่างค่ะท่านผู้ชม ดีบ่ดีกอดกันลงล่าง5225เนาะ
ครับ
ค่ะ ดีบ่ดีกอดกันลงล่าง2552ค่ะท่านผู้ชม ค่ะ อ๋อ มื้อแลงพ้อกันเด้อค่ะท่านผู้ชม มื้อแลงพ้อกันเลขพี่ต้อยกับพี่ประกายค่ะท่านผู้ชม แล้วน้ำเชียร์ก็จะมาเว้าสู่พี่น้องฟังให้ระวังพร้อมค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะ น้ำเชียร์ก็เริ่มจะได้ข้อมูลมาแล้วเด้อค่ะ เดี๋ยวน้ำเชียร์ประกบเลขให้พี่น้องไปทีละสเต็ปสเต็ปค่ะ ผู้ชมสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้า มื้อแลงอย่าฟ้าวนอนเด้อค่ะ มาวิเคราะห์ตัวเลขไปพร้อมกัน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ